อุ้ย
ยอดให้ดอกดูให้ดูชัดๆนี่ดอกยูคาแบบนี้
เนี่ยเอา เนี่ย
เฮ้ยมีผึ้งเฮ้ยมีผึ้งกินด้วย
มีผึ้งมาตอมบ่เอารังอยู่แถวนี้แน่
เออ แปลว่า รังอยู่แถวนี้แน่นอนครับ อุ้ย
อุ้ยน้ำเมา
ดำ
เฮ้ยน้ำเมา
อุ้ย
ดำๆอ่ะพี่น้องเห็นบ่
โอ้โหรังมาเลอะเลยเฮ้ย จูงกระแม่บอกครบเคลียครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับตามที่ให้สัญญาว่าจะมาหาผึ้งครับผม ที่ป่ากระโพดผมมองดูแล้วทำเลแบบนี้ผึ้งเยอะและมันก็จริงด้วยไซโลครับผม หัวน้ำสำแขนเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นยังไงครับไปเป็นไง
ผมเจอพี่น้อง
ปูไอ
ผมเจอ ผมเจอครับ
หายังดูหาแล้วก็
ผมเจอ
ขี้ข้านเนาะ
ผมเจอ
หาผึ้งอย่าขี้ข้านนะพี่น้องต้องขยันครับ
ผมเจอพี่น้องผมเจอ
ไซโลครับ ก่อนเข้าไปทุกครั้งนะครับ
ดังๆ
เราก็ทำการทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจุดไฟครับผม โอ้
โมไปว่ามานะครับพี่น้อง
โหโหโหตัวมันออกนะ นี่อยู่ตรงนี้ จุดก่อนครับ
เข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้มันดุนะผึ้งบ้านผมมันดุนะครับ
ใช้เศษใบไม้นะครับเศษหญ้าคานะทำเป็นครบนะครับผม โอ้ยหัวน้ำหวานดีว่ะเฮ้ย ของแท้ของแท้
ยุงกัด
ระวังฟืนไฟด้วยนะครับ
อู้ ลังเต็มอ่ะนะเมา
ดูดิดูอาหารที่อยู่ใกล้ข้าวโพดครับ
นี่พี่น้อง ไหน เปิดโอ้โห
โอ้ดูครับ อู้สุดยอด
โอ้โห
ยอด ใครเจอใครเจอ
พรานเหมาครับผม
โอ้โหมันเกิดจากประสบการณ์นะน้องๆ
พรานเหมาครับ หีน้องๆ โคตรขี้คุยอ่ะ มีใครขี้คุยกว่านี้บ่
ไม่มีหายาก ขี้คุยจนเมียด่าเนาะ
FC ยังด่าเลย
โดนด่าทุกวัน
<laughs> เฮ
ทำเพื่อความสนุกและบันเทิงนะ
้ยไฟมันขึ้น
อีใครกล้าถูกผึ้งล่ะ ก็รนอันนี้แล้ว แต่เย็นนะแต่ว่าทำไมผมพูดทุกคลิปเวลาหาผึ้งนะบ้านผมทำไมต้องรนนานมันดุนะครับผม
มันดุ
แล้วก็ใช้ทูบไม่ได้ด้วยพี่น้อง เอาละ
มาแล้วครับพี่น้อง อุ้ย อียะอียะเหนียวใช่ไหม อู้ มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับพี่น้อง
ของแท้พี่น้องเอ้ย
โอ้โห
สลัดเลยนะครับ
อือหือ
ไป จากตรงนี้ก่อน อยู่ที่โลก อย่าปล่อยให้ควันดับนะครับผม
ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ คนเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
นี่ เอาละโอเค ดูนะดูแสงด้วยนะ
ได้แสงได้
โอเคครับผมรังแรกมาแล้วครับมันหมานครับผม อ้วนหวานเต็มเอียดเลย
ขยับออกดีๆนี่เมาเฮ้ย
ไป เดินมาสุดแถวแล้วครับ ยังไม่เจอรังที่สองเลย มันเป็นป่ารกมากแล้วติดป่าข้าวโพดเลยครับผมข้าวโพดออกดอกด้วยนะ แต่รังที่สองยังไม่เจอครับ โอ้โห บางช่วงก็รกมากนะครับผม แต่ก็ไม่เจอ หน้าฝนเขาจะมาเกาะอยู่ตามแบบนี้ครับผมอยู่บนที่บนบก นะครับผมเพราะว่าตรงคลองนี้เขาจะอยู่ตามช่วงหน้าแล้งนะครับ คลองหนองบึงเนี่ย เพราะว่าน้ำมันแห้ง ดอกไม้อะไรมันก็ไปอยู่แถวนั้นแหละเพราะมันชื้นมันก็มีดอกไม้มีอะไร มีเกสรอันนี้บอกเกสรตรงไหนมันก็มีครับถ้าเขาไม่ฉีดยานะ เหนื่อย โอเค ขอหาแป๊บนึงครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมเนี่ยครับผึ้ง กินเกสรข้าวโพดครับ นู่นเยอะเลย แต่หารังไม่เจอเฮ้ย <laughs> หารังไม่เจอครับไม่รู้อยู่ตรงไหน เนี่ยเต็มเลย เต็มเลยเสียง เต็มเลยนี่ เจอรังเดียว หรืออยู่พุ่มนี้วะ อันนี้ยังไม่ได้หาเลยนะพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าเตรียม เนี่ยยังไม่มีรอยแหวกเลยไม่ได้หาเลยครับ ดูจะมีไหม ถ้ามีรัง มันจะบินออกมาครับ ไม่มี
ต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะ เมา
เนี่ยอยู่ต้นนี้แหละ
ดูดิ
อุ้ยเต็มเลยเป็นร้อยตัวเลย
นั่นบ่
นี่เต็มเลย ผึ้งมิ่มอ่ะ แต่ผึ้งหลวงไม่เห็น นี่เต็มเลยนี่
โอเคครับพี่น้อง <coughs> ต้นนี้แล้วนะเนี่ยต้นสะเดาเนี่ย
มาฮี
รังอยู่ข้างบนเนี่ยครับแต่ผมจะทำการขึ้นนะพี่น้องไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องได้อะ เพื่อคลิปและก็ท่านผู้ชมฮะเพื่อออกมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับได้รับชมและสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยกันอะไรอะ
ปูอาย เอาไปเลยขึ้นที่ล่ะ
บอลละกับไป บอลละกับไป
ขึ้นเลย เอาขึ้นได้เอา ไม่มันขึ้นได้ปะ น่าขึ้นมาได้ด้วยนี่
เอา คือว่าอย่างนั้น
ว่าตอนนั้นขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกแต่ปีที่แล้วแล้ว เอาละครับผมตอนนี้อยู่บนต้นไม้ครับ เห็นแต่ดากเซนุอยู่ เซนุต้องขึ้นไป พอแล้วขึ้นอันนี้เลย ขึ้นไปแล้วก็พร้อมเอาครบไปด้วย นี่เซนุส่งมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องถือไว้ก่อนไม่มีมือจับครับ มาแล้ว
น่าเอาอันนี้
โอ้โห
ไกลไหม
โอ้โบเบ๋ป่ะเซียน มีน้ำอยู่หน่อยนึง
เอาได้
เอามาลงมา
รังก็สวยอยู่นะ
จอโม
ไปบอก
โอ้เอามาแล้วครับอุจุกนุย บินมานี่มาแล้วครับผม รังใหญ่อยู่แต่ว่าน้ำหวานไม่เต็มไม่เหมือนรังแรกนะครับผมรังแรกมันติดป่า ต้นข้าวโพดไงข้าวโพดออกดอกเต็มเลยแต่ก็เอาถือว่าหมานสองรังนะครับห่างกันประมาณ10 กว่าโล ครับผม ไม่ฮีเซนุเป็นคนเจอครับผม
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว
อ่ะโอเคครับผมมาอีกหมายหนึ่งครับผม มาให้สังเกตเวลาหาป่ายูคานะครับ ไอ้ต้นยูคาเตี้ยๆแบบเนี้ย มันเป็นต้นที่ก็ตัดแล้วนะครับผมแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะทีนี้คอนมันยังเล็กอยู่ครับผมเข้าไปหาป่าได้แบบนี้แหละแต่หาไม่เจอแปลว่ามันเกาะอยู่ไม่ได้นะพี่น้องมันไม่มีกิ่งนะครับแต่ถ้าเป็น ข้างหลังผมแบบนี้ต้นเขาตัดมาใหญ่แล้วครับแล้วมันมีดอกใช่ไหมเพราะต้นมันแก่แล้วมันมีดอกยูคาแบบนี้มีสิทธิ์มีผึ้งมีมิ้มครับ ไปผมยิ่งถ้ามีพุ่มไม้หรือว่านะพุ่มแบบนั้นนะ ยังไม่ได้ไปหาเลยนะครับตรงนู้นนะเดี๋ยวเขาไปดูครับว่าจะเจอไหม ผมว่ามีสิทธิ์เจอสูง 100% ครับด้วยประสบการณ์ของผม เมา น้ำผึ้งป่าของแท้ 100% สงกริก นี่ให้ดอกดูให้ดูชัดๆนี่ดอกยูคาแบบนี้
เนี่ยเอา เนี่ย
เฮ้ยมีผึ้งเฮ้ยมีผึ้งกินด้วย
มีผึ้งมาตอมบ่เอารังอยู่แถวนี้แน่
เออ แปลว่า รังอยู่แถวนี้แน่นอนครับ นี่หาเลยหาเลย อยู่แถวนี้แน่นอน นี่เนี่ยดอกยูคาเนี่ย ผมบอกแล้วว่าถ้ามันมีดอกอันนี้นะ ลองหาดูตามพุ่มแบบนี้ครับ
พี่น้อง
อยู่แถวนี้มันหากินไม่ไกลหรอกมิ้มมันไม่ใช่ผึ้งหลวง อุ้ย
อุ้ยน้ำเมา
ดำ
เฮ้ยน้ำเมา
อุ้ย
ดำๆอ่ะพี่น้องเห็นปะ เฮ้ย
โอ้ยรังมันเลอะเลยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเข้าไปมันแตกแล้วนะ
นี่ พี่น้อง
ดูตรงตูดมันห้อยไหม
ห้อย
ห้อยจะมาลงมา ถ้ามันย้อยตัวมันลงมาออกมา
พี่น้อง เฮ้ย
ใหญ่เบ้อเลย
เอาเรื่องว่ะ
อ่ะ
เฮ้ย พันเมาได้ผลจริงๆอ่ะ
ของแท้ของแท้
อันเฮ็ดหยังซั่นเด้
โอเคครับเตรียมครบแล้วครบก็มาจากอันรังแรกครับ
นะ
นี่ ทำมาตั้งนี้ทำติดลูกก็ตั้งนี้เอานะฮะ เอาละ ทำมาใกล้ๆ ต่อควันไปก่อนครับ
เอากรรไกรไปยังอ่ะ
นี่ไง โอ้รังสวยรังสวย
ครบบติด จุดครบดีๆก่อน
รังสวยครับรังสวย แจมแจมแจม
นมกิ่งลงด้วยน้ำเมา
เดี๋ยว ใกล้ติดเลย โอ้โหน้ำหวานปิดทางข้างบนครับ
เต็มเปี้ย
เกือบเต็มครับ โอ้แจมแจม
เต็มเปี้ยเลยก็ว่าได้
มาเจอพี่เจ้าของพอดี
เจอเจ้าของสวนนะครับ
โอ้หมานขนาดวะ
วิ่งลงน้ำเลยว่าไงเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวมันจะตายเอาแล้วว่าไงเนี่ย
อู้ ปอด
ใหญ่ไหม
อู้ใหญ่มากครับเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกนะครับพี่น้อง นะสลัดมาเลย
โอ้
โอ้โห
ทำไมต้องฝนไม่ตกอันนี้นะเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยเนี่ยเนาะ
ดูดิ
เริ่มใส่น้ำแล้ว
เต็มเปี้ย
เต็มเลย
เต็มเลยครับพี่น้องนี่
รังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวรังจะเอาไปคืนเขา
อือหือ
เอาต้องทำไมต้องคืนเขา
ให้เขาฟักตัวต่อครับ
เหรอ
ครับ
เอาแต่น้ำผึ้ง
ครับ
โอเคโอเคแต่อย่างนั้นถือว่าใช้ได้
<laughs>
เราหาอนุรักษ์จะได้หากินได้ตลอดครับ
อย่างนี้ดีมากเลย
ไป
เพราะว่ามันจะได้
โอเคเดี๋ยวเอา
โอเคพี่น้อง
ขยายต่อวันนี้ได้กี่ลังแล้ววันนี้
ได้สาม
มากเสียงมาก
วางไว้มันก็อยู่นะทุกคน เดี๋ยวใครไม่รู้บอกโอ้วางไว้มันตายไม่ตายนะเดี๋ยวฟักตัวหมดมันก็ไป
เดี๋ยว รังมันอยู่มันก็เลี้ยงลูกมันต่อใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ แจ่ม
<laughs> นี่หัวน้ำหวาน
ไม่เต็มนะแต่ว่าใช้ได้อยู่ เอาไว้กินกาแฟเรา
สนำนะ สนำนะ
จะไป
โอเคพี่น้อง
มัน ขอบคุณที่รับชมคลิปพวกผมนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ